ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยวันนี้อยู่กับเราเองกาแฟ Roblox อิๆซึ่งในวันนี้นั้นเรามาเปลี่ยนเกมจาก Roblox เป็น PK XD นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราจะมาพาไปเล่นมินิเกมหิมะนั่นเองนะทุกคนซึ่ง เกมนั้นก็มีอัปเดตมันก็คือมีนกต่างๆด้วยนะทุกคน อย่าลืมไปทำกิจกรรมรับนกกันด้วยล่ะ ตอนนี้เรานั้นก็มีเงินเยอะอยู่พอสมควรซึ่งเราจะไม่ใช้นะ วันนี้ก็ จะพามาเล่นเกม PK XD กัน โอเค ตรงนี้ก็จะเข้าไปเล่นนะทุกคนสำหรับเกม ในส่วนของมินิเกมจะอยู่ในตัวของเจ้าหุ่นยนต์ยักษ์ตัวนี้นั่นเองนะทุกคนถ้าใคร เพิ่งโหลด PK XD มาแล้วมาดูคลิปนี้ สามารถเข้ามาเล่นมินิเกมหิมะด้วยได้เงินดีด้วยนะ ถ้าเราได้คะแนนเยอะๆอ่ะ เราก็จะได้เงินดีสุดๆไปเลยนะทุกคน มาเต้นเจ้าพรึมๆสักหนึ่งสเต็ปนะทุกคน ไป let's go เข้าไปสู่ มินิเกมซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในส่วนของมินิเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กดตรงนี้เพื่อกดเข้าเกมนะทุกคนนี่ อันนี้มันก็จะแบบอยู่ใน แล้วก็จะได้ตั๋วด้วยนะทุกคน ซึ่งตั๋วเนี้ย สามารถเอาไปแลกของตรงแพ็คของได้นะทุกคน เอาไปตกเป็นพวกของตกแต่งบ้านมินิเกมอะไรประมาณนี้นะทุกคนสามารถแลกกันได้นะ อัปเดตนี้ก็มีอัปเดตนานอยู่นะ ซึ่ง เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาสอนเก็บเงินเยอะๆแบบนี้นะทุกคน นะ เดี๋ยวเราจะไม่อธิบายอะไรเกี่ยวกับการเก็บเงินสักเท่าไหร่นะ มาเรามาเน้นที่เกมกันไป ตอนนี้เราก็ต้องมายิงไอ้พวกเป้าตรงนี้นะทุกคนยิงไปเลยนะยิงไปเลย ซึ่งพอยิงไปปุ๊บนั้นมันก็จะเพิ่มคะแนนมาให้เรานะ ซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรที่มันบังอยู่บนนี้นะทุกคน นี่ก็แบบยิงไปเลยนะทุกคนมันก็จะแบบช่วยเป็นคะแนนให้กับเราได้นะทุกคน นี่ยิงไปเลย แล้วก็แค่เล็งเป้าไปแล้วก็คลิกคลิกคลิกไปนะทุกคนมันก็จะสามารถยิงได้ปืนมันก็ reload ให้ด้วย แล้วก็มันยังมีอุปกรณ์เสริมด้วยนะทุกคนเป็นสีม่วงๆเนาะ เราจะเข้าไปเอาอุปกรณ์เสริมกันนะทุกคนแต่ขอยิงอันนี้ก่อนยังไม่ได้ค่อยโดนเลย นี่ไงทุกคนอุปกรณ์เสริมมันจะอยู่ในนี้เนาะมันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้มันก็ช่วยให้เรายิงทีเดียว มันก็จะบวกทีละ10คะแนนนะทุกคนก็แบบ ออกมาทีละ20คะแนนก็คือแบบมันจะบวกมาทีละ20อะใช่นั่นแหละทุกคน มันก็จะบวกมาประมาณนั้นนะทุกคนอาจจะมีเสียงประกอบนิดหน่อยนะทุกคน โอเค ตอนนี้ไอ เครื่องช่วยของเรามันกำลังจะหมดแล้วเดี๋ยวเรามาเติมก่อนนี่เติมแล้ว นี่ปึ๊บ มาทุกคนดูเหมือนว่าบอสหุ่นยนต์จะมาแล้วนะทุกคนเป็นบอสหุ่นยนต์ที่แบบเปิดตัวมาได้อลังการมากซึ่งไอ้ตรงลานกว้างตรงเนี้ยเราไม่สามารถเข้าไปได้นะทุกคนจนกว่าบอสหุ่นยนต์จะมานะถ้าบอสหุ่นยนต์ยังไม่มาเราไม่สามารถเข้าไปได้ซึ่งตรงนี้มันจะมีที่ให้เรายิงเยอะมาก ซึ่งบอสหุ่นยนต์เราสามารถยิงตรงหมวกหรือยิงตรงหน้ามันได้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีวงกลมสีเขียวเราสามารถยิงได้ทุกคน ยิงที่หน้ายิงที่แขนสองแขนมันหรือจะยิงบนหมวกบนหน้ามันก็ได้นะทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะเลือกยิงนะทุกคนแต่ว่าการยิงบอสนั้นพอเรายิงมันใช่ไหม แล้วถ้าเรามีอุปกรณ์เสริมมาที่มันยิงทีเดียวอ่ะ นั่นแหละทุกคนมันจะช่วยทำให้เราฆ่าบอสได้ตายเร็วขึ้นและเรานอกจากเราจะยิงบอสแล้วเรายังได้คะแนนในเกมนี้ด้วย เรายังได้คะแนนด้วยนะทุกคนได้คะแนนมานะ ในฝั่งของเราเนาะซึ่งตอนนี้เราก็เล่นคนเดียวนะเพราะมันยังไม่มีใครมาเล่นเนาะ โอเคตอนนี้ก็เริ่มยิงกันต่อได้เลยหลังจากจัดการบอสเสร็จนะทุกคน มา โอเคนี่ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย นี่แน่นี่แน่โอเคยิงจอดมากค่ะ3 2 0หมดเวลานะคะผมได้มาทั้งหมด610คะแนนนั่นเองนะ ถ้าใครได้คะแนนเยอะก็จะเป็นอันดับหนึ่งเนาะ มันก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ตอนนี้ได้เงินมา380เลย384 บาทเนาะ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็เพียงมีแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน นะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ